ในช่วงเหตุการณ์ Ruination และ Sentinel of Light มีหลายเหตุการณ์มากครับที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ในกำเนิดเหล่าผู้พิทักษ์ ตัวละครใหม่อย่างอาชา หรือแม้แต่อีเวนต์ต่างๆในเกม เพียงแต่ในช่วงเดียวกันครับที่มีหลายๆเกมเนี่ยมีการอัปเดตสิ่งใหม่ๆเข้ามา หนึ่งในนั้นครับคือเกม Legends of Runeterra ในช่วงครึ่งหลังของปีมาดูกันครับว่าเกมนี้จะมีอัปเดตอะไรบ้าง ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับก็เชิญรับฟังได้เลยกับอัปเดตช่วงครึ่งหลังของ Legends of Runeterra Beyond the Bandlewood ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova เป็นเวลามากกว่า หนึ่ง ปีครึ่งแล้วนะครับ ที่เกม Legends of Runeterra ได้เปิดให้พวกเราเล่นกัน และในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เกมเกมนี้ก็มีอัปเดตต่างๆมากมาย ในวิดีโอก้าวต่อไปของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางเกม แอล อาร์ ครับได้มีการพูดถึงอัปเดตต่างๆในอนาคต ทั้งอีเวนต์ใหม่ Legion ใหม่ และความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในวันนี้ครับเราจะเอาเรื่องราวสุดแสนมหัศจรรย์เหล่านั้นเนี่ยมาพูดกัน โดยก่อนจะเริ่มกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนั้นได้เห็นภาพนี้ก่อน นี่นะครับคือภาพ roadmap ของช่วงครึ่งหลังในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งจากที่เห็นนะครับว่าในช่วงกรกฎาคม หรือก็คือในเดือนนี้นั่นแหละ ได้เกิดเหตุการณ์ของอีเวนต์ Sentinel และอีเวนต์ของ Ruination ซึ่งพวกเรานะครับก็น่าจะได้เล่นอีเวนต์นี้กันไปแล้วแหละ ที่เก็บพวก Battle Pass แล้วก็ไปเข้าร่วมกับ Sentinel หรือไม่ก็ฝั่ง Rune นั่นแหละ อ๋อ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับใครก็ตามที่ยังเก็บพวก Battle Pass ไม่ครบ คุณนะครับยังคงมีเวลาเหลืออีกประมาณ สอง สัปดาห์ในการเก็บของรางวัลพวกนี้นะ ทีนี้ครับเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันดีกว่า จากคำบอกกล่าวของเหล่า dev ที่อยู่ในเกมนี้ พวกเขานะครับรู้สึกยินดีมากที่ Lab of Legends เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆในเกมเกมนี้ ทำให้เขานะครับตัดสินใจที่จะยกระดับเกม Lab นี้ ให้มันดูมีอะไรมากกว่าเดิม และมีความยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม โดย Lab of Legends รูปแบบใหม่นี้ครับมันในชื่อของ The Saltwater Scourge ซึ่งมันนะครับจะเป็น Lab of Legends ที่พวกเราเนี่ยเล่นแชมเปี้ยนจาก Bilgewater ต่อสู้กับศัตรูต่างๆมากมายครับในรูปแบบของเกม อาร์ พี จี ตามที่เห็นไปในรูป ซึ่งผมบอกไว้เลยนะครับว่ามันดูเท่มากๆ แต่น่าเสียดายนะครับที่แชมเปี้ยนเริ่มแรกที่พวกเราเนี่ยจะได้เล่นจะมีแค่ สาม ตัว นั่นคือ Miss Fortune Tahm Kench แล้วก็ Twisted Fate โดยที่อาจจะมีแชมเปี้ยนตัวอื่นนะครับเพิ่มเข้ามาในอนาคต แต่ในตอนนี้จะมีแค่ สาม ตัวก่อน โดยเป้าหมายของเกมนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับ Lab of Legends อื่นๆ นั่นคือการตีกับพวกลูกสมุนครับจนไปเจอเข้ากับบอส โดยบอสใหญ่ของ Lab นี้นะครับก็ตรงตามชื่อกับธีมเลย The Saltwater Scourge ครับคือฉายาของแกงแพง ซึ่งส่วนตัวนะครับผมชอบอะไรแบบนี้มากๆ อย่างใน Lab of Legends ที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยครับก็คือจะเป็นการสู้แบบก้าวตาเนาะ ก็เริ่มจากธีมของ Thresh Seju แล้วค่อยจบที่ Viktor การ์ดหลายๆใบและหลาย mechanic ครับก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม แต่ใน The Saltwater Scourge เนี่ยมันอาจจะมีอะไรต่างๆที่เปลี่ยนไป ทั้งขนาดแผนที่ตัวเลือกทางเลือกของเรา ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิด game mode นี้มาเนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่ง game mode ในดวงใจของผมเลยก็ได้ อ๋อใช่ แล้วก็ Lab of Legends The Saltwater Curse นี้นะครับ จะอัปเดตเข้ามาใน patch สองจุดหนึ่งสาม หรือก็คือ patch ของวันพฤหัสนี้เนี่ยแหละ ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ผมอาจจะมา live stream เล่น Lab of Legends อันนี้ก็ได้ ก็ถ้าเกิดใครนะครับอยากเห็นผมไปทำอะไรปั่นๆใน Lab of Legends นี้ก็สามารถมารับชมได้เลยนะ ต่อมาครับในช่วงเดือนสิงหาจะมีการอัปเดตใหญ่อีกหนึ่งครั้ง ซึ่งเอาตามตรงนะครับ เรื่องนี้ก็เคยมีการบอกไปแล้วใน patch ก่อนๆใน patch สองจุดหนึ่งสี่ ครับ เซตใหม่ของเกม LOR จะเข้าสู่ตัวเกมหลัก ในชื่อ Beyond the Bandlewood พร้อมกับ Region ใหม่ Bandle City พร้อมกับ Event Pass แล้วก็เริ่มซีซั่นใหม่ของ Rank แต่เนื้อหาหลักที่เราจะมาพูดกันครับก็คือตัวของ Bandle City เอาจริงแล้วนะครับมีหลายๆคนสงสัยมากเลยว่าในเมื่อตัวละครต่างๆเนี่ยมันถูกผสมปนเปในแต่ละ region มีสิทธิ์ไหมที่เมืองอื่นๆ เช่น Ixtal Bandle City หรือว่า The Void เนี่ยจะเข้ามาสู่ตัวเกม ซึ่งจากวิดีโอของผู้พัฒนานะครับได้มีการยืนยันแล้วว่าตัวของ Bandle City นะครับจะเป็น region สุดท้ายในเกม LOR ซึ่งอันนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่ทำเกี่ยวกับพวก The Void เนื่องจะเป็นเพราะว่าเขานะครับอยากจะเอา The Void เนี่ยไปรวมกับ Shurima เหมือนกับที่เอาซีเรียนที่อยู่เอคาเทียนะครับไปรวมกับ region นั้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับจากข้อมูลที่ว่ากล่าวมา Bandle City นะครับจะเป็น region สุดท้ายในเกมนี้ โดยเรื่องราวง่ายๆของ Bandle City นะครับบอกได้ง่ายๆเลย เมืองแห่งนี้ครับเป็นเมืองที่ไม่ได้ตั้งอยู่บน Runeterra เป็นที่อยู่อาศัยของเหล่า Yordle สิ่งมีชีวิตเวทมนต์ขนาดเล็ก ที่มีเพียงแค่พวกเขาครับที่รู้ทางเข้าออกของ Bandle City โดยตามปกติแล้วนะครับชาว Yordle เนี่ยจะเป็นสัตว์สังคมทำให้พวกเขานะครับกระจัดกระจายกันไปตาม region ต่างๆใน Runeterra เพื่อตามหาเพื่อนตามหาพรรคพวก หรือไม่ก็ตามหากลุ่มของตัวเอง ตัวอย่างเช่น Grizzle Ranger นะครับที่ไปอยู่ในกลุ่มของควินแล้วก็ได้มี buddy นะครับเป็น Royal Badger Bear รวมถึงแชมเปี้ยนอื่นๆนะครับที่อยู่ใน region ต่างๆของเกมนี้ พวกเขาบางคนครับก็เป็น Yordle เช่นเดียวกัน แต่เรื่องนั้นนี่เอาไว้ก่อนนะครับสำหรับเมืองอย่าง Bandle City และพวก Yordle พวกเขาครับมีสิ่งที่เรียกว่า Portal ซึ่งสิ่งนี้ครับเหมือนกับเป็นประตูมิติที่ทำให้พวกเขาครับสามารถไปที่ไหนก็ได้ใน Runeterra และพวกเขานะครับก็ได้ใช้เส้นทางเหล่านี้แหละในการไปดำเนินภารกิจหรือว่าไปตามหาเพื่อนที่อยู่ในทั่วโลกของพวกเขา และในแอนิเมชัน Tale of Runeterra ในบทของพวก Yordle ที่ฉายมาในต้นปี ตอนนั้นนะครับก็มีคนสงสัยว่า region สุดท้ายของเกมเกมนี้จะเป็น Bandle City หรือเปล่า แต่กระแสเหล่านั้นนะครับก็ไม่ค่อยดังมาก เพราะว่ามีการยืนยันแล้วว่าไอ Tale of Runeterra นั้นน่ะเขานะครับทำมาให้เฉพาะเกม League of Legends Wild Rift แต่ในตอนนี้มันก็ไม่สำคัญแล้วล่ะครับ เพราะว่าตอนนี้ Bandle City นั้นได้เข้าสู่เกม LOR แล้ว โดยสำหรับแชมเปี้ยนที่จะอยู่ใน region นี้นะครับ ต้องขอบอกก่อนว่า Yordle บางคนนะครับที่อยู่ในเกม LOR เขานั้นไปอยู่ที่ region อื่นแล้ว เช่นพวกทีโมกับแฮมเบอร์ดิงเจอร์ที่ไปอยู่ใน Piltover and Zaun ลูลูที่ไปอยู่ไอโอเนียและฟิชที่ไปอยู่ในวิวอเตอร์ทำให้ในตอนนี้ครับเหลือ Yordle ไม่กี่คนที่สามารถอยู่ที่ Bandle City ได้ โดยได้เรียงกันไปนะครับ เอาใครก่อนดี อ๋อใช่ ทิสนา The Yordle Gunner ตามประวัติจริงๆแล้วนะครับ ตัวของทิสนาเนี่ยเธอนั้นไม่ค่อยจะไปอยู่ที่ Legion อื่นสักเท่าไหร่ เธอนะครับมักจะประจำการอยู่ที่ Bandle City รอให้มีคำสั่งหรือว่าเหตุการณ์อะไรแปลกๆนะครับ เธอถึงจะออกไปข้างนอกทำให้ตัวของทิสนานะครับมีโอกาสสูงมากๆที่จะอยู่ที่นี่ Rumble the Mechanized Man Age ด้วยตัวของ Rumble นะครับจริงๆแล้วพื้นเพของเขาเนี่ยเขามักจะอาศัยอยู่ที่ชูริมาและบางทีนะครับเขาก็ไปมาหาสู่ที่แถวๆพิวโทเวอร์แล้วก็ซอน แต่ก็ยังมีโอกาสสูงนะครับที่ตัวของ Rumble เนี่ยจะเข้าสู่ Bandle City เพราะตามประวัติแล้วนะครับตัวของ Rumble เนี่ยแอบชอบทิสนาอยู่ คนต่อมานะครับคือคอกิ The Daring Bombardier โดยตามปกติแล้วนะครับตัวของคอกิเนี่ยเคยไปที่พิวโทเวอร์อยู่ครั้งหนึ่ง แต่เขานะครับก็ไม่ได้อาศัยอยู่ที่นั่น ก็แปลว่าตัวของคอกิครับยังสามารถอยู่ใน Bandle City ได้อยู่ Yordle ตัวต่อมา Six The Explosive Expert ตัวของ Six ครับตามในเรื่องแล้วตอนนี้ครับเขาอยู่ที่ซอนเช่นเช่นเดียวกับแฮมเมอร์ดิงเจอร์ที่อยู่ในพิวโทเวอร์ครับ ก็หมายความว่ามีโอกาสนะครับที่ตัวของซิกเนี่ยจะอยู่ที่พิวโทเวอร์แอนซอนมากกว่าที่จะอยู่ใน Bandle City เคนเนน The Heart of the Tempest ตัวของเคนเนนนะครับจริงๆแล้วตอนนี้ตรงเขานั้นสังกัดอยู่ที่ไอโอเนียทำให้มีโอกาสน้อยมากครับที่เขาเนี่ยจะโผล่เข้ามาใน Legion ของ Bandle City เครด The Cantankerous Cavalier อันนี้อ่านผิดขออภัยนะครับเพราะว่ามันลิ้นพันจริงๆคำนี้ ในตอนนี้นะครับตัวของเคทเนี่ยสังกัดอยู่ที่กองทัพของน็อกซัสทำให้เขานะครับไม่น่าจะโผล่ใน Bandle City อย่างแน่นอน Poppy Keeper of the Hammer ในตอนนี้นะครับตัวของ Poppy เนี่ยเดินทางไปทั่วทวีปเวโรแรนเพื่อตามหาวีรบุรุษที่คู่ควรที่จะถือค้อน ซึ่งจริงๆแล้วมันคือตัวเธอนั่นแหละ แต่จริงๆแล้วตัวของป๊อปปี้นะครับส่วนใหญ่เธอเนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่ที่เดมาเซีย ก็ทำให้มีโอกาสนะครับที่ตัวของป๊อปปี้เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่แต่ไปอยู่ใน Legion เดมาเซียซะมากกว่า นา The Missing Link ตัวของนานะครับเป็น Yordle เก่าแก่ที่ถูกน้ำแข็ง True Ice แช่แข็งเอาไว้ ใช่ครับ True Ice ตอนนี้นาครับกำลังป้วนเปี้ยนอยู่แถวเฟลยอร์ดและก็ไม่น่ามาที่ Bandle City ได้แน่นอนอามูมู The Sad Mummy อีกหนึ่ง Yordle จากสมัยโบราณครับที่เป็นตัวละครที่น่าเศร้ามากๆ ในตอนนี้ครับตัวของอามูมูนั้นกำลังเดินทางตามหาเพื่อนในชูริมาและไม่น่าจะไปที่ Bandle City ได้ เวกา The Tiny Master of Evil เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแชมเปี้ยนที่ผมเชียร์นะครับให้ไปอยู่ใน Bandle City เนื่องจากตัวของเวกานะครับเขานั้นน่ะคือ Yordle ที่ถูกมอร์เดไคเซอร์จับมาในครั้งอดีต และหลังจากการโดนทรมานมากมายครับทำให้ตัวของเวกาเนี่ยมีจิตใจที่บิดเบี้ยวไปทำให้ในตอนนี้นะครับตัวของเวกาเนี่ยตัดสินใจที่จะเป็นวายร้ายที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยการกำจัดวายร้ายคนอื่นนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยกลายเป็นที่หนึ่งนั่นเอง Genius แต่ก็เอาเถอะผมอยากให้ตัวของเวกานะครับมาอยู่ใน Bandle City เพราะว่าตามในเรื่องปัจจุบันเนี่ยพี่แกไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย คนต่อมาไม่สิ คู่ต่อมาครับยูมิ The Magical Cat ตัวของยูมินะครับจริงๆแล้วตัวของเธอเนี่ยเป็นแมวเหมียวที่ถูกนอร่าที่เป็น Yordle นั้นมารับเลี้ยง แต่อยู่มาวันหนึ่งครับนอร่านั้นก็ได้หายตัวไปทำให้ตัวของยูมิกับบุ๊กเนี่ยก็ต้องวนเวียนไปทั่วรูนเทอร่านะครับเพื่อตามหาเจ้าของของเธอ ซึ่งในตอนนี้นะครับตัวของยูมิเนี่ยสามารถไปที่ไหนก็ได้ในรูนเทอร่า แต่เธอนะครับชอบอยู่ในบ้านของนอร่าที่อยู่ใน Bandle City ซะมากกว่า และเมื่อพูดถึงยูมิครับเราก็ต้องพูดถึงอีกหนึ่งแชมเปี้ยนที่หลายๆคนเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าของของเธอ นั่นก็คือเว็กซ์ที่ผมไม่รู้ว่าฉายาของนางคืออะไร ตัวของเว็กซ์นะครับเป็นแชมเปี้ยนอีกหนึ่งคนที่โผล่เข้ามาในอีเวนต์ของ Ruination และ Sentinel ถัดจากอาร์ชานเพียงแค่ไม่กี่วัน ตัวของเว็กซ์นะครับเป็น Yordle ที่เข้าร่วมกับเวโก้เพราะคิดว่าสิ่งที่เวโก้ทำเนี่ยมันทำให้เธอมีความสุข และถึงแม้ว่าผมนั้นจะเชียร์ให้เว็กซ์นะครับไปอยู่ที่ Shadow Isle แต่ผมก็คิดว่าเว็กซ์นะครับสามารถมาอยู่ใน Bandle City ได้ อารมณ์คล้ายๆกับเอ่อเมาคายกับนอติลุสที่มาส่งเสริมความเป็น Deep ซึ่งกันและกัน อันนี้ก็กลายเป็น Bandle City ที่มีเว็กซ์และ Shadow Isle ที่มีเวโก้ ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับสิ่งที่ผมพูดไปเกี่ยวกับแชมเปี้ยนที่อยู่ใน Bandle City เนี่ยคือการคาดเดาของผมนะรอให้ Official ปล่อยข้อมูลมาก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาดูกันว่าใครเนี่ยจะได้อยู่ในที่แห่งนี้บ้าง แล้วก็รอดูนะครับว่าจะมีใครที่โผล่เข้ามาในประเทศอื่นๆ แล้วก็ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่า Lab of Legends ใหม่ The Saltwater Scourge จะเข้ามาใน patch สองจุดหนึ่งสาม โดยก็คือในวันพฤหัสนี้ ส่วน patch ของ Beyond the Bandlewood จะเข้ามาในเดือนสิงหาคมใน patch สองจุดหนึ่งสี่ อาจจะเป็นช่วงกลางเดือนนะครับก็ต้องรอกันไป แล้วอัปเดตอื่นๆนะครับก็ไล่เรียงไปตามนี้เลย สุดท้ายนี้ครับผมขอฝากคำถามไว้สักเล็กน้อย คุณคิดว่าในอนาคตมีโอกาสที่เขานั้นจะเอาพวก The Void หรือ Ixtal เข้ามาหรือเปล่า ถึงแม้ว่าในวิดีโอจะมีการบอกว่า Bandle City คือสถานที่สุดท้ายของ Runeterra แต่ผมคิดนะครับว่าต้องมีอะไรบางอย่างเนี่ยที่ทำให้พวกเขานั้นต้องเพิ่ม Void หรือไม่ก็ Ixtal เข้ามาแน่ๆ อันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวคือคาดหวังนั่นแหละ ก็ใครคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถมาพูดคุยกันได้เลยนะ สุดท้ายนี้ครับถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ ในดินแดนของ Yordle นะครับ